หลายคนไปห้างสรรพสินค้าก็จะเห็นป้ายติดหราเลย ลดราคา Black Friday นะครับ ลดกันสุดๆครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเชิญชวนให้เรา shop till you drop กันไปเลยนะครับ แต่เจ้า Black Friday คืออะไร ชื่อนี้มาจากไหน ทุกวันนี้ยังมีมนต์ขลังอยู่หรือเปล่า เห็นปุ๊บช็อปปั๊บหรือเปล่า ติดตามจาก วี โอ เอ ไทยครับ
คำว่า Black Friday เนี่ยเป็นคำเก่าแก่หลายชั่วอายุคนค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจับจ่ายช่วงเทศกาลปลายปี เหมือนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยคือเป็นการพูดถึงตลาดทองคำที่ดิ่งหนักในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเรียกกันว่า Black Friday แต่ว่าเริ่มมีการนำคำนี้มาใช้เกี่ยวกับการซื้อของในช่วงเทศกาลหลังวันขอบคุณพระเจ้านะคะ ในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ในฟิลาเดลเฟีย ตอนนั้นมีตำรวจและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต้องรับมือกับมวลมหาประชาชนที่แออัดยัดเยียดในเกมอเมริกันฟุตบอล แล้วก็ชนกับเรื่องการแห่ซื้อสินค้าช่วงเทศกาลปลายปีนะคะ ก็เลยมีการพูดถึง Black Friday ขึ้นมาทั้งนี้มีการพูดถึงวันวันนี้ในอดีตที่นานกว่านั้นนะคะ ยิงยาวไปช่วงคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นู่นเลยค่ะ โดยจีจางอาจารย์ด้านการตลาดนะคะ จาก University of Maryland บอกว่ามีการพูดถึง Black Friday ในนิตยสารด้านการลงทุนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่ง เรื่องของเรื่องคือพนักงานเขาจะลาป่วย หลังวันขอบคุณพระเจ้า
อืม
อาจจะมีภาวะกินหนักไปหน่อย ดื่มหนักไปหน่อย เพื่อที่จะได้หยุดยาวในวันสุดสัปดาห์นะคะคือเหมือนคล้ายๆกับว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันฟันหลอถ้าเป็นแบบบ้านเราก็เลยจะขอหยุดเพิ่มประมาณนี้นะคะ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ
และในช่วงคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ห้างค้าปลีกในอเมริกาเริ่มมีการกล่าวถึงมีการกล่าวอ้างเกี่ยวกับวัน Black Friday ว่าเป็นช่วงที่ธุรกิจกำลังดำเนินกิจการอยู่ในแดนลบ คือแบบมีภาระหนี้นั่นเอง ก็เลยเป็นตัวเลขสีแดงในทางบัญชี แล้วก็กลับฟื้นคืนมาเป็นสีดำ เนื่องจากความต้องการสินค้าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีนั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงหลายสิบปีมานี้ค่ะ Black Friday เริ่มขึ้นชื่อเรื่องคลื่นมหาชนที่บุกเข้าไปซื้อของในห้างร้านอเมริกานะคะ ในอดีตก็จะเห็นภาพการต่อแถวคิวยาวเหยียด บางคนก็ตั้งแคมป์ข้ามคืนเพื่อหวังจะได้สินค้าราคาลดกระหน่ำก่อนใครในช่วงเช้าวันศุกร์ บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ยังคงมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าบางตากว่าในอดีตเพราะว่ากระแสการช็อปออนไลน์เข้ามาตีตลาดอย่างมากค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อเทียบข้อมูลเมื่อปี สองพันสาม นะคะ ยอดซื้อสินค้าออนไลน์อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดการค้าปลีกในไตรมาสสี่ของปีนั้น อ้างอิงจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐค่ะ แต่ว่าปลายปี สองพันสิบเก้า ยอดช็อปออนไลน์พุ่งมาเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของยอดค้าปลีกรวมในช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามทาง National Retail Federation และ Prosper Insight คาดว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันจะมาช็อปในวัน Black Friday ปีนี้นะคะ คุณเยี่ยมยุทธขณะที่
ครับ
เจ ซาโกสกี้ อาจารย์จาก Boston University บอกว่าสินค้ายอดนิยมนะคืออะไรหนีไม่พ้นโทรทัศน์ค่ะ เพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยเขาบอกถูกกว่าในอดีตถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการเทียบตัวเลขย้อนกลับไปเมื่อปี สอ พันสิบสี่ นู่นเลยนะคะ ทีนี้ปัจจุบัน Black Friday นั้นไม่ได้จบที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันศุกร์อีกต่อไปนะคะ เพราะว่ายอดช็อปกระจายนั้นเริ่มมาตั้งแต่หลังวันฮาโลวีนแล้ว โดยอาจารย์จางค่ะอธิบายว่าเป็นการแข่งขันแย่งลูกค้าของห้างร้าน โดยเขาชูกิมมิคในลักษณะที่บอกว่าจะส่งสินค้าให้ทันก่อนเทศกาลคริสต์มาส คือหลายคนคิดว่าถ้าสั่งไม่ทันแล้วจะส่งไม่ทันนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าใต้ต้นคริสต์มาสของชาวอเมริกันเนี่ยจะ ไม่มีของขวัญที่อยู่ใต้ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ และการหย่อนดีลดึงดูดใจบางอย่างก็เรียกว่าให้กันล่วงหน้าไปหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์ก่อนเทศกาลช้อปปิ้งจะมาถึงนะคะ นอกจากนี้มันยังมีวันอื่นๆหลัง Black Friday ที่ทำให้นักช็อปอเมริกันเนี่ยเกิดภาวะลังเลไขว้เขวที่จะซื้อสินค้ายกตัวอย่างเช่นวันเสาร์ก็คือ Small Business Saturday นะคะ และวันจันทร์คือ Cyber Monday ก็จะเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้า เป็นต้นมานะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้หลายคนคิดว่าจะซื้อดีไหม หรือว่าเก็บไว้ก่อนจะไปซื้อ Cyber Monday ดีนะคะ ทางนี้ข้อมูลจาก Adobe Analytics เมื่อปี สองพันสาม ค่ะ พบว่าชาวอเมริกันนั้นใช้เงินไป หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ในวัน Cyber Monday นะคะ และจ่ายเงินราว สิบห้าล้านเจ็ดแสนดอลลาร์ต่อนาทีนะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่ว่าต่อแบบเทศกาลนะ ต่อนาทีเลยคุณ ในชั่วโมงท้ายๆของวันนั้นคือประมาณว่านึกขึ้นได้ว่าเราต้องช็อปแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยรีบมากดซื้อแย่งช็อปกันเว็บล่มกันในชั่วโมงท้ายๆของวันจันทร์นะคะ ขณะที่ การจับจ่ายในวัน Black Friday นะคะ อยู่ที่ยอด เก้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง แตกต่างกันอย่างน่าสนใจห่างกันหลักประมาณ สองถึงสามพัน ล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แต่ว่าในมุมมองของซาโกสกี้ค่ะยังคงเชื่อมั่นนะคะว่า Black Friday นั้นจะไม่เลือนหายไปง่ายๆค่ะ แม้ว่าจะมีการลดระดับความสำคัญลงไปบ้าง เพราะว่าผู้คนจะยังคงอินอยู่ขณะที่ห้างร้านก็ยังโหมกระแส ไม่ให้ Black Friday นั้นจมหายไปกับเทศกาลช็อปอื่นๆค่ะทีนี้ในปีนี้ค่ะ บริษัทวิจัยผู้บริโภค Prosper Insight and Analytics คาดว่าชาวอเมริกันราว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านกับอีก สี่แสน คน จะช็อปตามห้างร้านและบนโลกออนไลน์ตั้งแต่วันขอบคุณพระเจ้าไปจนถึง Cyber Monday ปีนี้ และ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านกับอีก เจ็ดแสน คน เขาจะพร้อมเพย์พร้อมจ่ายกันในวัน Black Friday เพียงวันเดียวเลยค่ะ คุณเยี่ยมยุทธ